อายิโนะโมะโต๊ะจัดคลาส Ajinomoto Cooking Hub: Flavour Journey เปิดเส้นทางแห่งรสชาติสู่ความอร่อยที่ยั่งยืน การเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในแนวคิดอาหารที่ดีเพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อม เพื่อความอร่อยที่ยั่งยืนเป็นสิ่งที่บริษัทอายิโนะโมะโต๊ะประเทศไทยจำกัด บริษัทชั้นนำของโลกในการสร้างความกินดีมีสุขให้ความสำคัญเสมอมาตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อายิโนะโมะโต๊ะจึงได้จัดกิจกรรม Ajinomoto Cooking Hub: Flavour Journey คลาสสอนทำอาหารเมนูสุดฮิต ที่แชร์เทคนิคการปรุงอาหารเพื่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน ต่อเนื่องกว่า ยี่สิบสอง คลาส ที่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้เหล่านิสิตนักศึกษา นักกีฬาผู้ประกอบการ รวมไปถึงสื่อมวลชนและอินฟลูเอนเซอร์ค่ะ
ค่ะกิจกิจกรรมวันนี้นะคะ Ajinomoto Cooking Hub Flavor Journeys นะคะก็เป็นกิจกรรมที่ส่งมอบความรู้นะคะเกี่ยวกับเทคนิคการดูแลสุขภาพที่ดี แล้วก็ใช้สูตรอาหารในการทำให้โลกของเรายั่งยืนนะคะ ก็มีทั้งกิจกรรมที่ชม museum ของ Ajinomoto รู้จักบ้าน Ajinomoto นะคะแล้วก็รวมถึงให้ความรู้ในเรื่องของเทคนิคการลดเค็ม การลดขยะอาหารนะคะ แล้วก็ได้ทำอาหารเมนูที่คิดว่าทุกคนน่าจะอร่อย มั่นใจได้ว่าจะอร่อยค่ะ
วันนี้เมนูของนานาเนี่ยนะคะมาครบจบทั้งสำหรับข้าวหวานค่ะ และเป็น Zero Waste ด้วย เริ่มต้นจากเราทำกุ้งแพ แล้วเราก็ทำตัวแกงส้มเปลือกแตงโมค่ะ ไอ้เจ้าเปลือกแตงโมเนี่ยมีเนื้อแตงโมเนี่ยนะคะ เราเอามาใช้เป็นตัวให้น้องแกะสลักคนหนึ่งช่วยแกะสลักให้แกะสลักเป็นดอกไม้ แล้วเวลาเราแกะสลักก็จะมีเนื้อแตงโมเยอะมากๆที่เราไม่ได้ใช้ เราจะต้องเนื้อแตงโมนั้นนะคะมาปั่นเป็นไอศครีม เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะเซตสำรับของเราจะเป็นข้าวทานคู่กับกุ้งแพเปลือกแตงโม แกงส้ม แล้วก็ได้ทานไอศครีมเชอร์เบตนะคะ กับปลาแห้งแล้วก็มีแตงโมค่ะ
ก็สำหรับในด้านของผมนะครับ เราก็อยากจะสนับสนุนเนาะในด้านของการรณรงค์นะครับ ให้เรากินอย่างรู้ค่านะครับ แล้วก็รู้จักที่จะบริหารจัดการในส่วนของขยะของอาหารนะครับ จากครัวเรือน เพราะว่าเป็นหนึ่งในปัญหาสำคัญนะครับ ที่ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่นะครับ ก็อยากรณรงค์นะครับ ให้ทุกคนนะครับ กินให้รู้สึกว่าอิ่มใจนะครับ แล้วก็รักคนอื่นด้วยครับ
ผมของผมเป็นส่วนของเมนูสำหรับนักกีฬานะครับ ก็จะเหมาะสำหรับทุกท่านที่ นำเอาเมนูไปทำปรุงเองนะครับ แล้วก็มีความง่ายแล้วก็ nutrition ครบจบในตอนครับผม
อาจิแพนด้าค่ะก็อาจิแพนด้าเป็นทูตแห่งความอร่อยนะคะก็อยากจะส่งมอบเรื่องราวเหล่านี้หวังว่ากิจกรรมตรงนี้ค่ะจะเป็นกระบอกเสียงชวนให้เราคนไทยหันมาดูแลสุขภาพแล้วก็ใส่ใจโลกของเรามากขึ้นค่ะค่ะก็อาจิโนะโมะโต๊ะเองนะคะก็มุ่งหวังที่จะเป็นผู้นำในการสร้างสังคมกินดีมีสุขให้กับสังคมไทยนะคะเราก็อยากจะให้ทุกคนได้หันมาลองเปลี่ยนวิธีการ cooking การทำอาหารในบ้านในครัวเรือนนะคะทั้งดูแลสุขภาพแล้วก็ลดขยะอาหารร่วมกันไปกับเราค่ะ